ก็จบเกษตร โรงเรียนเกษตรนี่จบเกษตรบุรีรัมย์
ด้วยกันแล้วนะ จบเกษตร
ปี 3นี่เขาก็จบเกษตรสงขลา
แล้วต่ออีก2 ปี
ไปต่อเทคนิคอีก2 ปี
อีก2 ปี
ช่างกลเกษตร
ช่างเกษตร
มาดูยาดมครับ <laughs> เอาอันหนึ่งอะครับ
แล้วหลังจากที่จบแล้ว เราได้หาความรู้เพิ่มเติม
แล้วก็เอาที่เป็นขวดแก้วด้วยครับก็อันอย่างละอันนะครับ
ก็พื้นฐานเรื่องต้นไม้เรื่องเกษตรเราพอมีอยู่เนาะเพราะเราเรียนเกษตร
ครับ
แต่ว่าพอมาจับเรื่องสมุนไพรนะก็เป็นความสนใจส่วนตัว
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะรู้ว่าเกษตรหรือต้นไม้เนี่ย
ไอ้น้ำตีผลานี่มันเก็บได้นาน
มันก็ เป็นพืชเหมือนกัน
อ๋อพระเจ้า
ก็เลยเรียนรู้จากหมอพื้นบ้านกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านแต่ละคนเขาก็มีความรู้เรื่องสมุนไพร
อ๋อ
ตอนมาดูงาน
เป็นขวดแก้วหมดเลยเหรอคะ
อบรม
อ๋อ
ที่ แล้วเราก็อาจจะไปอบรม ไปประชุมไปอบรม เคยไปอบรมที่
อ๋อต้อง
อะไรนะ ที่โครงการพระราชดำริสวนป่าสมุนไพร
ครับ
จุดเริ่มต้นนะไม่ใช่เชียงใหม่นะที่กรุงเทพไง
อ๋อ ครับ
อ๋อกรุงเทพ
ที่อะไรที่ทรง
สวนอัมพร
เมื่อกี้ยุง
ม้า พระบรมรูปทรงม้าสวนอัมพรสวนอัมพร เขาก็อบรมชาวบ้านเกษตรกรอะไร
เอาเหรอครับ
ก็เห็นชาวเขาเห็นอะไรไปขายสมุนไพร
ขอบคุณครับ อันนี้เราก็ทำเองเหมือนกันใช่ไหมครับ
มัดเป็นมัดมัดเป็นถุงเป็นห่ออะไร
ใส่เยอะ
จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นความคิดมาจากตรงนั้นนะ
ยุงกัดแมลง
ตอนนั้นกำลังเริ่มไปเรียนราชภัฏ
คนที่เป็นพวกงูสวัสด์อะไร
ไปเรียนปริญญาตรีที่ราชภัฏ
อ๋องูสวัสด์ก็ได้เหรอครับอันนี้
พอกลับมาจากราชภัฏปี 2523 ก็มาเริ่มคิดโครงการสมุนไพร เสนอ
โอ้เยอะมาก
กศน.นี่ก็ดีอย่างหนึ่งเราจะทำอะไรเขาก็สนับสนุน นะ
เริม
ไม่สนับสนุนไม่มีงบให้เราก็ควักกระเป๋าเอง <laughs> ทำเอง
อ๋อ
ใช้เวลา
จนเป็นโรงงาน
ประมาณสัก2
ธุรกิจสมุนไพรเล็กๆในระบบราชการ
อักเสบอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีคนไปดู
การศึกษานอกโรงเรียนปีคนไปดูงาน
ครับ
เพราะว่ากศน.ที่เราอยู่นะเป็นการศึกษานอกโรงเรียนภาคเหนือ ดูแล 16 จังหวัดในภาคเหนือ
ใกล้ๆ
เพราะจะมี ชาวบ้านมีข้าราชการกศน.ทั้งหลายมาอบรม
ใช่แต่
เมื่อมีคนเขามีหอพักด้วย
<laughs> ผม ผมกลัวเอาขึ้นเครื่องไม่ได
เมื่อมีคนมาอบรมอยู่ที่นั่นเราก็จัดนิทรรศการบ้างเผยแพร่เรื่องสมุนไพรเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องอะไรใครเจ็บไข้ได้ป่วย
้ อ้อเหรอครับ มันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่มาเยี่ยมก็มีของชำร่วยที่เป็นสมุนไพร
อ๋อ
ตอนนั้นสมุนไพรการศึกษานอกเรียนดังมากมีคนรู้จักซึ่งที่ไหนก็ไม่มี อภัยภูเบศรก็เหมือนว่ายังไม่มีนะ <laughs> หรืออาจจะมีแต่ยังไม่ดังเท่าไหร่ นะ เราก็ได้เผยแพร่
ครับ
นะ เวลาออกบูธไปจัดงานเมืองทองธานีไป
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าครับ
แต่ละจังหวัดเขามีงานเขาก็เชิญสมุนไพรไปออกบูธ เราก็ได้ไปขายผลิตภัณฑ์ให้การศึกษานอกโรงเรียน ที่นี่มาทุกคณะหมอโรงพยาบาล หมอพื้นบ้านกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรอสมอะไร
รวมอสม ทั่วประเทศนะ
มาจากทั่วประเทศ นะ
เป็นแค่การดูงานใช่ไหมครับแล้วมีอบรมบ้างไหมคุณหมอเป็นวิทยากรอบรมบ้างไหม
เป็นประเภท ก็
มี
มาดูงานก็บรรยายให้ความรู้อะไรพวกนั้นแหละ
ก็มีบ้างที่จะเชิญ
แต่มีอบรมบ้าง
ครับ
มีอบรมการแปรรูปสมุนไพรพอเรา รู้สึกเราเรียนรู้เรามีประสบการณ์จากกศน.มาแล้วเราก็มา สอนชาวบ้านที่นี่คือมีคณะมาดูงานก็มาเยี่ยมชมมาดูวิดีโอกระบวนการผลิต มาดูต้นไม้ต้นสมุนไพรเรามีอุทยานมีสวนสมุนไพร
ครับ
ตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิด เราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปมีผลิตภัณฑ์ใหม่มีให้บริการแพทย์แผนไทย คือเราตั้งใจว่าจะทำให้ครบวงจร ในเรื่องสมุนไพร มีโรงงานผลิตยามีร้านจำหน่ายมีนวดมีอบไอน้ำแช่น้ำ
สิ
นักเรียนมีไหมนักเรียนมีไหม
นักเรียนก็เยอะ
มีเยอะ
ทุกโรงเรียนในลำปาง
มา
มาดูงานมาเยี่ยมชม
ยายพยาบาล หมอ หมอแผนปัจจุบัน
โรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเด็กเล็กอะไรมาหมด ก็แต่ก่อน มันเป็น ก็เรียนรู้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นภูมิปัญญาของหมอเมืองหมอพื้นบ้าน แต่ยังไม่มีใครคิดจะทำเป็นธุรกิจแบบนี้ นะ
ครับ
ก็เราก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลย ที่ทำสมุนไพร
ครับ
พัฒนาเป็นแคปซูลพัฒนาเป็นชาชงมีเครื่องจักรเครื่องมือ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของสมุนไพรในประเทศไทยนะอยากจะพูดได้ตอนนั้นนะเพราะถือว่าไม่มีใครทำ แล้วไม่มีใครสนใจด้วยชาวต่างชาติเท่านั้นที่สนใจมา ขอดูมาอะไร คนไทยก็ถือว่าเป็นของล้าสมัย ใช่ไหม
เขาบางคนจะไปจัดงาน
ยาแผนโบราณน่ะ
เขาอายเขาไม่กล้าเข้าที่เราไปจัดนะ
มีบูธมีอะไรพอเดินผ่านร้านสมุนไพรเขาก็ว่าโอ้ เขา
เขาอาย
หมอแผนปัจจุบันไปไกลแล้ว แต่ทำไมยังมาทำยาแผนโบราณสมัยก่อนเขาเรียกยาแผนโบราณ ก็เลยทำให้คนมองเป็นล้าสมัยไป
ไม่กล้าเข้า
จนกระทั่งต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติเขาสนใจเขามาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปมาทำวิดีโอเราก็ได้ออกทีวี ออกแต่ละช่องจนกระทั่งเริ่มมีชื่อเสียง นะ เลยก็เป็น จุดเริ่มต้นตรงนั้น นะเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาสวนพัฒนาต้นไม้ขยายพันธุ์ไม้ให้คุณได้ปลูก ไปปลูกไป ทดลองทำอะไรเรื่องสมุนไพร ก็นั้นเป็นจุดเริ่มต้น เราไม่เคยกลัว มาถึง
ห่าว
ออกมาจากกศน.มาเนี่ย
กู้เงิน
กู้เงินมาแล้วก็ได้ บำเหน็จบำนาญบำเหน็จจากกศน.มาเท่าไหร่
400,000 กว่า
400,000 กว่าก็ไม่พอทำ ก็เอาที่ดิน5 ไร่ ไปเป็นหลักฐานจำนองกู้เงินมาได้5 ล้านบาท ก็มาเริ่มต้นธุรกิจ คือไม่ได้มองหลังเลยว่าจะไปรอดหรือไม่รอด จะตกงานจะไม่มีเงินเดือนอะไรก็ไม่รู้ไม่สนใจตั้งหน้าตั้งตาทำ หลังนี้ก่อนเนาะหลังนี้แล้วก็หลังนู้นคือตั้งใจจะทำให้ครบกระบวนการในเรื่องของ สมุนไพร นะ เนี่ยคือจุดเริ่มต้น ก็ไม่ได้สนใจ นะแต่ก่อนเราก็ อันนี้พูดนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหากับเพราะว่าสาธารณสุขลำปางเนี่ยเขาเป็นคนดูแลควบคุมเรื่องกฎหมาย นะเขาก็เป็นห่วงเราด้วยความเป็นห่วง มาเยี่ยมมาชมมาแนะนำสถานที่ผลิตแนะนำโรงงาน นะ ปรามเราบ้างอะไรบ้างระวังนะอย่าไปใส่สเตียรอยด์ไป ทำ คือเราเผยแพร่ไปทั่วประเทศ นะเขาก็เป็นห่วงก็เข้าใจเขา นะเขามาเยี่ยมชมมาแนะนำ ต่อหลังจากนั้นมาพอเราเติบโตพอสมควร มีแขกผู้ใหญ่มาเขาก็พามาดูงานเราก็มีที่ระลึกเป็นของสมุนไพรอะไรให้ไป หลังจากนั้นก็เกิดความคุ้นเคยกับสาธารณสุข ไม่มา อะไรวุ่นวายอะไรมากแล้วแขกไปแขกมาก็พาคณะมาดูงาน
แต่เขาก็ยังมาตรวจอยู่นะคะ
นะ เขาก็มาเยี่ยมมาตรวจมาเก็บตัวอย่างไป บอกว่าถ้าเจอเชื้อรา เป็นอันตรายกับคนเนี่ยจะต้อง
ห้ามขาย
ถูกสั่งปิดได้นะ <laughs> เราก็กลัวนะเพราะว่าลำปางเป็นแหล่งของยาสมุนไพร ที่อำเภอห้างฉัตรเนี่ยนะ มีชาวบ้านเขาทำยากากยาลูกกลอนยาอะไรขายหิ้วตะกร้าขายไปเชียงใหม่ทางไปอีสานเยอะแยะเลย นะ ก็ เราก็เริ่มต้นตรงนั้น จนกระทั่งสาธารณสุขเขาก็มั่นใจว่าเราทำ ดี ทำปลอดภัยไ
ใช้สาร
ม่ใส่สารไม่ทำให้ มีปัญหากับ ระบบประชาชนแพทย์แผนไทยคนที่มาซื้อยา เลยคุ้นเคยแล้วก็อยู่ด้วยกันได้มาตลอดจนณวันนี้ โชคดีนะที่ผมนะเป็นคน ชอบการขยายพันธุ์ไม้ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าเป็นคน บ้าต้นไม้ เป็นศัตรูพืช <laughs> คือไปที่ไหนก็จะเก็บกิ่งไม้เก็บเมล็ดพันธุ์ไม้มาเพาะมาขยายพันธุ์ เราเรียนรู้เรื่องนี้มาพอสมควร จุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ คือคนเนี่ยบางทีสนใจแต่ไม่มีต้นไม่มีพันธุ์ไม่รู้จักไม่อะไรผมก็พยายามเผยแพร่ทำต้นตัวอย่างแต่ก่อนมีต้นตัวอย่างใส่กระถางมีรูปมีบอร์ดนิทรรศการ เนี่ยช่วยเราได้เยอะ แขกไปใครมาก็บอกเขาว่าปลูกนะ ปลูกหญ้าปักกิ่งปลูกอะไรก็ได้ผมจะรับซื้อปลูกไพลปลูกขมิ้นปลูกอะไร คือแต่ก่อนเราก็พื้นที่จำกัดแรงงานจำกัดไม่มีปัญญาที่จะทำวัตถุดิบเองได้ก็อาศัยชาวบ้านที่เข้ามาเยี่ยมชมมาดูงาน นะเราก็ ส่งเสริมให้เขาปลูกแล้วเราก็ประกันราคารับซื้อ เนี่ยช่วยเราได้เยอะคนก็เริ่มรู้จัก รักสมุนไพรลำปางแต่ก่อนเราใช้คำว่าชมรม คือเป็นเหมือนกลุ่มคนที่มาทำเรื่องสมุนไพร ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น
ลำปาง
ลำปางรักสมุนไพร ให้มันดูดีหน่อยนะ <laughs> ครับ